ข่าวความตายจากพื้นที่ล่างสุดปลายด้ามขวานถูกรายงานผ่านสื่อต่างๆอยู่ทุกวัน เปลวไฟลุกโชนไปทั่วเสียงปืนยังลั่นเสียงระเบิดดังกึกก้องแต่อาจยังดังไม่พอมาถึงกรุงเทพให้หันมองอย่างจริงจัง
ตอนนี้ที่ดูเนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้2 คนครับ ครับครับครับใช่ครับครับ
กระแสการแบ่งแยกดินแดนถูกรายงานอย่างต่อเนื่อง สงครามศาสนาก่อตัวอย่างเป็นรูปธรรม ไทยพุทธเริ่มหลบออกจากพื้นที่สีแดง ไทยมุสลิมอยู่อย่างหวาดระแวง ความตายรายวันดูจะเป็นเรื่องปกติไปเสียแล้ว คมกระสุนพุ่งทะลุร่างพระภิกษุ ประชาชนไทยที่นับถือศาสนาพุทธ รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องในศาสนาพุทธต่างตกเป็นเป้าสำคัญในการก่อกวนหรือมุ่งร้าย ถึงกระนั้นพระสงฆ์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ยังคงกระทำกิจอันควรนี้อย่างไม่ได้ย่อหย่อนหรือหวั่นเกรงต่อภัยอันตรายใดๆเลย มุ่งแต่เพียงประพฤติปฏิบัติกิจอันควรของสงฆ์ให้สมบูรณ์พร้อมตามพระธรรมวินัย แต่ก็ดำรงอยู่ด้วยความอัตคัดยากลำบาก การออกบิณฑบาตแต่ละครั้ง ไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่า จะได้กลับมาถึงวัดเพื่อฉันอาหารที่บิณฑบาตมาได้หรือไม่ แม้จะตระหนักดีถึงความเสี่ยงต่ออันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นมีแก่ตนเองได้ในทุกขณะ แต่สมณะเหล่านี้ ก็ยังคงปฏิบัติกิจอันควรโดยมิได้หวั่นไหวแต่อย่างใด ด้วยมูลเหตุดังที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น ควรแล้วหรือที่เราผู้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยจะนิ่งเฉย ปล่อยให้หน่อเนื้อเชื้อไขแห่งองค์ตถาคต เผชิญวิกฤตเพียงลำพัง ปล่อยผ่านเป็นเพียงคลื่นกระทบฝั่ง ที่ดังอยู่เพียงชั่วคราว ยืนมองอยู่ในที่ปลอดภัยหันหลังให้ เสมือนว่าไม่เคยมีพระผู้เสียสละเหล่านี้อยู่บนโลก